สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตำนานมังกรหยกM นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องทีมอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นทีมที่เราจัดตำแหน่งนะครับโดยที่จัดตำแหน่งจัดตัวตามตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้จะเป็นทีมที่เอามาปรับใช้ประยุกต์ได้หลายแบบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับทีมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ตำแหน่งที่สำคัญนะครับของทีมนะครับก็จะคือตำแหน่งแท้งนั่นเองนะครับสำหรับทีมนี้นะครับพี่ลุงใช้เอี้ยก้วยนะครับเป็นตำแหน่งแท้งนะ จากนั้นนะครับ ทีมทุกทีมนะครับที่มีตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับที่ทุกทีมจะต้องมีนะครับมีอยู่ประมาณ3ตำแหน่งด้วยกัน นะครับ1คือแท้งนะครับ2คือตำแหน่ง damage นะครับ ซึ่ง ทีมนี้ของพี่ลุงเนี่ยใช้เป็นตัว damage ต่อเนื่องนะครับซึ่ง damage หลักก็คือแม่ชีมิกจ้อนะครับแล้ว damage เสริมเนี่ยก็คืออิดเต็งใต้ซือนั่นเอง นะครับสาเหตุที่ใช้แม่ชีมิกจ้อเป็น damage หลักเนี่ยเพราะว่า แม่ชีมิกจ้อเนี่ยเป็นตัวละครตำนานนะครับซึ่งปั้นง่ายกว่าตัวเทพนิยายนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวแม่ชีมิกจ้อเนี่ย มีระดับ3ลูกไฟแล้วนะครับ ในขณะที่อิดเต็งใต้ซือเนี่ยยังเป็นแค่4ดาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวฮิวนะครับก็คือเสี่ยวเจียวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้ มันจะมีว่างอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับตำแหน่งนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจชอบนะครับ ในที่นี้นะครับในอนาคตเนี่ยพี่ลุงจะเล่นคู่กับเซียวเหล่งนึ่งนะครับ เมื่อเอี้ยก้วยเนี่ยขึ้นลูกไฟ1ได้แล้วนะครับแล้วมีเซียวเหล่งนึ่งยืนคู่ในทีมจะทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับผลัดกันชุบชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเอง นะครับเพราะงั้นทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่สามารถเล่นได้ยาวๆอีกเช่นกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่มี debuff นะครับลดเกราะนะครับลดโทสะด้วยนะ เอาละครับสำหรับทีมนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน เริ่มจากเอี้ยก้วยนะครับในช่วงแรกเนี่ยทีมนี้จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าใช้เอี้ยก้วยแทงในช่วงแรกๆเนี่ยเอี้ยก้วยจะยืนแทงได้แป๊บเดียวไม่ค่อยไหว นะครับแต่หลังจากที่สามารถปลดล็อก skill 4ของเอี้ยก้วยได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เอี้ยก้วยเนี่ย ยืนแทงได้นานขึ้นมากเห็นไหมครับโดนตีแล้วก็ฮิวตัวเองนะครับเพราะว่าเอี้ยก้วยเนี่ยพอบล็อกได้นะครับ ก็จะทำการฮิวตัวเองนะ นะครับนอกจากนี้นะครับเอี้ยก้วยยังมี skill เดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ damage ของ skill เดี่ยวของเอี้ยก้วยเนี่ยแรงมากๆเลยทีเดียว นะครับพอมีตัวละครนะครับที่ สมดุลแบบนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับผม ด้วยตัวละครแบบนี้นะครับเราสามารถเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในอนาคตนะครับเราสามารถถอดอิดเต็งใต้ซือออกนะครับ แล้วก็หาตัว damage ตัวอื่นนะครับมาเสริมแทนได้อย่างเช่นจิวจี้เยียกนะครับเสริม damage เดี่ยวลงไปได้ นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ตัว CC เพิ่มนะครับ เราสามารถใส่บ๊วยเทียวฮวงลงไปได้นะครับแล้วก็เอาบ๊วยเทียวฮวงเนี่ยมายืนด้านหน้า เพื่อที่ว่า เวลาที่บ๊วยเทียวฮวงใช้ skill เนี่ยฝั่งนู้นจะได้ติด CC นะครับพอติด skill หินแล้วเนี่ย จะถูกข้าม turn ไปนั่นเอง นะครับเนื่องจากว่าการโจมตีเนี่ยจะสลับกันใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมครับ รอบแรกเอี้ยก้วยพี่ลุงใช้ท่าไม้ตายก่อนรอบ2รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นแท้งฝั่งตรงข้ามใช้ท่าไม้ตาย เสร็จแล้วจะสลับมาเป็นตำแหน่งที่บ๊วยเทียวฮวงยืนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะ เมื่อบ๊วยเทียวฮวงใช้ skill นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดหิน นะครับถ้าติดหินสัก3ตัวนะครับ ก็แปลว่าจะถูกข้าม turn 3ตัวเลยทันทีโดยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่งออก skill ตัวแรกไปเท่านั้นเอง นะครับแล้วถ้าโชคดียิ่งไปกว่านั้นนะครับติดหิน4ตัว5ตัวขึ้นไปเนี่ยแปลว่า turn นี้เนี่ยเราจะตีฟรีเลยนะครับ การเล่นแบบนี้เนี่ยก็เล่นได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะใช้ตัวละคร damage เดี่ยวนะครับมายืนคู่นะครับทำ damage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นจิวจี้เยียก นะครับ เพราะว่าจิวจี้เยียกเนี่ยถ้าปั้นดาวเยอะๆนะครับ ก็ทำ damage เดี่ยวได้รุนแรงมากๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ยืนแทงได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับเนื่องจากตัวของจิวจี้เยียกเนี่ยถ้าใช้ skill ฆ่าได้เนี่ยจะทำการฮิวเลือดจนเต็มนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ เราสามารถปรับไปเล่นทีมอื่นได้ด้วยนะครับถ้าเรามีแม่ชีอยู่นะครับ ในอนาคตนะครับก็อาจจะถอดตัวจิวจี้เยียกออก นะครับ เพื่อใส่โต๊กโกลงมาแทนนะครับเพื่อช่วยทำ damage นะครับแล้วอาจจะถอดตัวอื่นๆออกได้เช่นอาจจะถอดเซียวเหล่งนึ่งออก แล้วใส่หัวเอี้ยวลงมานะครับ เอี้ยก้วยเนี่ย เมื่อแทงได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เน้น damage จาก โต๊กโกนะครับเน้น damage จากแม่ชีมิกจ้อนะครับแล้วก็เน้น damage จากหัวเอี้ยว นะครับหรือในกรณีที่โต๊กโกกับหัวเอี้ยวเนี่ย ดาวเต็มแล้วนะครับลูกไฟ6แล้วเนี่ยเราจะถอดแม่ชีออกก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยรวมนะครับทีมนี้เนี่ยสามารถ เล่นได้หลากหลายนะครับแล้วก็ Mix ได้หลายตัวละครหลายแนวทางนะครับ แค่หาตัวละครเนี่ยให้ตรงตามตำแหน่ง ที่พี่ลุงแนะนำไว้ตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับ ถ้าใครบอกว่าโอ้พี่ลุงผมจะไม่ใช้เอี้ยก้วยได้ไหมครับได้ครับผมตัวแท้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอี้ยก้วยเสมอไปนะครับ ใครไม่รู้ว่าตัวแท้งตัวไหนดีนะครับก็มีคลิป แนะนำตัวแท้งเอาไว้ให้แล้วนะครับก็เข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวแท้งที่แนะนำนะครับสำหรับตัวที่ค่อนข้างจะแท้งได้ดีเลยนะในระยะยาวนะต้องบอกว่าในระยะยาวนะ ก็จริงๆแล้วแนะนำเอี้ยก้วยกับเอี้ยคังนะครับ2ตัวนี้ นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับถ้าใครไม่ชอบตัวทำ damage สายแบบเป็น damage ต่อเนื่องนะครับจะใช้ damage รุนแรงเหมือนเป็นทีมกระบี่เนี่ย ก็ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับอย่างเช่นอาจจะใช้เฮงเต็งเอียง นะครับกับหัวเอี้ยวนะครับยืนทำ damage คู่กันด้านหลังก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เล่นแบบนี้ได้นะครับเพราะว่า ในอนาคตนะครับพอตัวโต๊กโกมาแล้วนะครับก็เอาหัวเอี้ยวเฮงเต็งเอียงโต๊กโกเป็นทำ damage หลักนะครับแล้วก็ใช้เอี้ยก้วยยืนแทงไปก่อนได้เช่นเดียวกัน นะครับ เอาละครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเอาจริงนะครับที่พี่ลุงทำคลิปนี้มานะครับก็ เห็นจากหลายๆที่นะครับก็จะมีคนสงสัยแล้วก็งงๆอยู่ว่าเอ๊ะผมจะจัดทีมยังไงดีครับ มีตัวนี้จัดทีมแบบนี้ได้ไหมหรือว่ามีตัวแค่นี้ จะจัดทีมแบบไหนดีนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมตัวอย่างนะครับที่พี่ลุงเนี่ยลองจัดมาให้ดูนะครับแล้วก็ลองรีวิวให้ดูว่าทีมนี้เป็นยังไงบ้างดีแบบไหนนะครับรวมถึงทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่า damage ของแม่ชีมิกจ้อเนี่ยพอขึ้นเป็น3ลูกไฟแล้วเนี่ยรุนแรงแค่ไหนนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู damage ของแม่ชีมิกจ้อกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย